นอนภาวนาสวดมนต์จนหลับไป พอตื่นก็ยังเหมือนสวดมนต์อยู่ แบบนี้เหมือนเราภาวนาตลอดเวลาหรือเปล่าคะ ตื่นมาก็ไม่เพลียนะคะ จนเดี๋ยวนี้ติดนอนสวดมนต์จนหลับไปเองค่ะ แบบนี้ได้ไหมคะ
อันนี้ดีเลยนะคือถ้าตื่นมาแล้วยังสดชื่นรู้สึกว่านอนหลับเต็มอิ่มนะมันแปลว่าเป็นการนอนหลับที่มีคุณภาพไม่ต้องไปกังวลอะไรทั้งสิ้น นี้คือเหมือนกันอย่างถ้า อย่าง ตอนผมฝึกใหม่ๆเนี่ยนะก็เคย นึกถึงลมหายใจก่อนนอนแล้วก็ตั้งไว้ในใจว่าเดี๋ยวตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยเราจะนึกถึงลมหายใจต่อแค่คิดไว้อย่างนี้นะอยู่ๆเนี่ยทำไปแค่ไม่กี่วันเนี่ยมีเช้าหนึ่งขึ้นมา ร่างกายเนี่ยมันดีดขึ้นมานั่งเองเลยแล้วก็ทรงนิ่งเลยนะมีเหมือนกับมีพลัง อะไรที่มันใหญ่ๆเนี่ยนะที่ก่อตัวขึ้นมาทำให้ร่างกายเนี่ยกลายเป็นสภาพที่เป็นของมันไปเองตรงนิ่งคอตั้งหลังตรงแล้วก็อยู่ในสภาพยืดหยุ่นนะที่จะหายใจยาวแล้วก็รู้สึกว่า มันมีไอ้คุณภาพอ่ะเป็นลมหายใจที่มีคุณภาพสูงมากมีความสุขมีความเบิกบานมากแล้วก็ ก็คือก็รู้เลยนะว่าไอ้สภาพแบบนั้นน่ะเขาเรียกว่าเป็นอุปจารสมาธิแต่หลายๆคนมักจะ นึกว่าเป็นฌาน <laughs> อันเนี้ยอยากให้ลองดูด้วยถ้าคุณแม่นกเนี่ย สวดมนต์แล้วสามารถที่จะไปสวดต่อได้ตอนตื่นเนี่ยนะมันแสดงว่าจิตระหว่างก่อนหลับกับจิตที่มันช่วงตื่นเนี่ยสามารถมาชนกันได้นะเอามาต่อติดกันได้คือแทนการสวดมนต์เนี่ยลองนึกถึงลมหายใจดูนะ ถ้าคนที่สามารถเอาช่วงก่อนหลับไปชนกับช่วงตื่นนอนได้เนี่ยมันมีประโยชน์มากเลยนะคือ ได้อุปจารสมาธิกันง่ายๆเลยโดยไม่ต้องลงทุนลงแรงมาก ดีอยู่แล้วแต่ถ้าลองฝึกหายใจยาวๆดูก่อนหลับเราแค่ตั้งใจนะว่าตื่นเช้าปุ๊บก่อนที่จะลืมตาขึ้นมาเราจะนึกถึงลมหายใจต่อแค่เนี้ยนะอาจจะได้อะไรดีๆแล้ว